กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อทุกคนมื้อนี้ น้องเค้กสิมาหานึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้กินแลงเนาะ ตอนนี้น้องเค้กดังไฟค้างหม้อเพื่อล้างถ้วยหักกะแล้วทุกคนเด้อ หักสิได้มาเปิดกล้องเนาะ วันนี้น้องเค้กสิเซอะข้าวเซอะโฮด เอาไปค้างทุกคนเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกินเพื่อทุกคน มาอัน ป่นแมงดาทุกคนป่นแมงดาที่อั่นลงไปซ่อนนั่น มื้อนั้นนั่นแหละ แล้วก็อัน เฮาสิเฮ็ดตำโถ่แน่ แล้วก็เฮาสิโละอั่นผักกาดส้มทุกคนผักกาดส้มโพสีเฮอ นี่นะ นี่ อันนี้คือผักกาดส้มที่โพสีเฮอนะมื้อนี้ไปถ่ายคลิปกับโพสีเป็นกินเมี่ยงมะกะทัน มากะแวะเอาอยู่เฮิรนโพสีหั่นวันนี้เฮาสิมาเฮ็ดโลกิน แล้วก็ตำโถ่แล้วก็ป่นแมงดาทุกคนมื้อนี้นะ เฮ็ดแซ่บๆเฮ็ดเมนูแซ่บๆเลยมื้อนี้เดี๋ยวเฮาเสื้อข้าวกันเนาะทุกคนไป เข้ามาค่ะทุกคน นี่ทุกคน นี่คือข้าวม่าเฮาทุกคน อันน้ำข้าวม่าที่เฮาสิเพาะไว้เกลือหมูทุกคน เพราะว่าอีเมมาข้าวเซอร์ซ้ำทุกคน ล้างเตา นี่เฮาก็ยกอันนี้ ข้าวกับเหนียวอะไรนะ โอ้ยซื้อแยงมาหยิบอันนี้นะลืม จกข้าวเย็นใส่จังน้อยทุกคน บัดนี้เราจะเอาไปค้าง ค้างหดข้าวเรียบร้อยทุกคนแล้วเราสิล้างผักไว้บัดนี้นี่ บัดนี้เราสิล้างผักกาดส้มไว้เนาะ ล้างไว้โละทุกคนนึ่งข้าวสุกแล้วเราจั่งสิโละอัน ผักกาดนี่เนาะ แล้วก็ ใส่เป็นก้อนแล้วเราสิจี้แมงดา อาหารแลงเขาก็มีส่ำนี้กันนะทุกคน เฮาก็ซ้อมคือคือเฮาเฮ็ดตอนนั้นแหล้วเนาะทุกคน พอมันอ่อนทุกคนเฮามีได้นั้นเหมือนเนาะ นี่เรียบร้อยทุกคนเฮาล้างผักแล้วเนาะบัดนี้ก็ทาแต่เธอเข้าซุปแล้วเฮาจังมัน ต้มน้ำลวกผักนี่เนาะ ทุกคนบัดนี้เฮามาเฮ็ด อันนั้นไฟเฮาเริ่มเป็นก้อนเฮาสิปิ้งแมงดาแล้วทุกคน ปิ้งแมงดาไว้ป่นกิน แมงดาเฮาสี่โตแล้วซ่อนเมื่อวาน ซ่อนเมื่อวานนี้แหละ แมงดาเราสี่ตัวนะคะทุกคนวันนี้นี่ เฮาก็เด็ดตีนมันออกคือเก่าทุกคน โอ้ย เมื่อนั้นน่ะมันอันนั้น มันตอดนิ้วมือค่อยทุกคนนะ นะทุกคนแมงดานะ อันนี้มันนั่นนี่อันแหลมๆอยู่ที่โซบมันแนวนี้นะ นี่อันนี้นะ มันมันตอดทุกคน มันตอดเจ็บนะ นี่ห้าสิไปปิ้งมานี่ทุกคน นี่ ข้าวก็ทันได้สุกทุกคนเลย ตอนนี้เราค้างเลยทุกคน นี่ทุกคนแมงดาเขาก็ลืมเลยหอมหอยอยู่เลย กับฟ้าโหดข้าวนะทุกคนเอ้ยอากาศก็หนาวหนาว ลมมาโวยๆมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดกิน ป่นแมงดากินกับโลผักนะทุกคนแล้วก็ตำโทนี่ สิให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกพุทุกคน โอ้ นี่ เย็นทุกคนเอ้ย หนาวอากาศยังหนาวอยู่ฮ้อนสองมื้อนึง เมื่อวานนี้ก็มื้อนี้ลมหนาวมาอีกแล้ว อันนี้นะอากาศที่เฮ็ดให้คนบ่อยากอาบน้ำ คนตอนนี้ข้าวเขาก็ อายขึ้นแล้ว นี่ แมงดาเขาก็สิสุกแล้ว มันอะไรนะ แม่ป่นสี่โตนี่ก็พอแล้วเนาะ ป่นแมงดาสี่โตก็พอแล้ว ฮะ ที่เลิกเข้าเออ ไปลาบมื้ออื่นเป็นเลยไหม
อ้าวเขากินบ่
โยยต่ำโทเนี่ยแล้วก็ ซื้ออันนี้เพื่อเขามาขายเนาะ
หลานคนมาไปนี่
เฮ็ดเลย มันคิดมันเผ็ด เชื่อหลายแล้วยังเผ็ด สองสี่ห้าหน่วย แมงดาสี่โตมะเผ็ดห้าหน่วยพอทุกคนเอ้ยมะเผ็ดนี่มันเผ็ด นี่ตอนนี้แมงดาก็สุกแล้วไหม้แล้วทุกคน นี่ ตอนนี้เราสุกที่ทุกคน ตอนนี้นะมันสิ่นเนี่ยทุกคนเอ้ยมีได้ไปหาโคบหากินแล้วเราก็เลย มาจี้แมงดา กับโลพักอะไรนะ คนบัดนี้เราจะมาใส่ข้าวนะทุกคน เราสิใส่ข้าวเพราะว่าข้าวเราอายขึ้นเลย นางใส่ข้าวไปแบบ นางแบบนี้ได้เลยทุกคนเลย ก็ได้ ใส่ข้าวกันแล้วทุกคนวันนี้เราสิไปค้างหม้อโละผักเนาะ ทุกคนตอนนี้เราก็ค้างหม้อโละผักเนาะ เราสิป่นแมงดาแต่ว่าเราสิปรุงอันนี้ก็เสื้อเกลือเป็นนู่ มาวันนี้เราสิมา ตำแมงดาเราทุกคนป่นแมงดาเรา เสื้อเกลือ
หนาวเลย
นี่เอามาตำ วันนี้เราป่นสมาเก็ตซุปทุกคนเลย แมงดาเขาก็ มันมัน มันคักขนาดทุกคนเลย หอมหอมเลย มันมันนี่นะแซ่บไหม ช่วงสีเพชรทุกคนเอ้ยเพชร ส่งสีเพชรคักขนาดเลยมั้ย แซ่บคักเผ็ดคักขนาด อืมเอาไว้นี่ ไปล้างก่อน เฮาสิมาตำโทบัดนี้ อืม เผ็ดคักขนาดเลยทุกคนเลย ป่นแมงดากัน นี่มาโทรเขากัน ซื้อเมื่อเช้านี่นี้ทุกคนไหม มาทุกคนวันนี้เรามาโลพักกัน โอ้ยร้อนกับฮ้อนแล้วกดตะหึงละ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวห้าสีตักอันนี้ไว้ทุกคน ตักสามโชคต้นแมงดา มาตามโชคเลยนะเนาะ ต้นแมงดาก่อน นี่ ต้นแมงดาทุกคน แล้วแล้วแบบนี้ การว่าทุกคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ กะโว้คุณกะเว่พีได้เฮ็ดอันเลย ได้เฮ็ดกินให้มันทันหนาวทุกคนจะสิลงไปอาบน้ำ หนาวสิ่งนี้เลย ทุกคนตอนนี้พักข้าวกะซุกแล้วเนาะเดี๋ยวข้าวสีอันนั้น ป่งลงนั่นเลยได้นอกหม้อกับฮ้อน ฮ้อนอะไรเด้อทุกคน หาไม่ตก สิป่งลงได้ทุกคนอย่างตัก นี่เดี๋ยวเราสิเอาเล็กขีด นี่อยู่หม้อก็ย่างอยู่ทุกคนแต่ว่าเฮาสิตักซ้ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิเอิ้นแม่ขึ้นมากินข้าว แม่ มาเด้อทุกคน
ตึกกับพิษนะ
เพจแนวเพจนะก็คืออ๋อ เพจ ไม่ใช่ค่ะ ไอ้นั่นนั่นก็ส่ง
โอเค
ไอ้แม่จะมาไปจอก
จะได้เงินกับขาย
ไม่เลิกทำมันนอน
ผมรู้ว่า เออซื้อเออ มาไม่มาเอาเนอะ โอ้เย็นเด็ก จกกระมูนั่นแหละไปอยู่
ยองไงวะฮะ หนาว
เป็นกันนั่งตรงเอาไป
นี่ทุกคนมันกินเท่ากับมีซ้ำนี้แหละ อันนี้ก็โลพัก
กินบ้านนอก
ตำโท่ ป่นแมงดา
กินบ้านนอก
มีซ้ำนี้แล้วทุกคนเอ้ยอาหารแรกนะแต่ว่ายังตะเว้นอยู่พอดีตะเว้นหนาวฟ้าจะนอน